ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ID Pass และระบบเติม VIP และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ตามคอนเทนต์ที่หัวคลิปวันนี้เลยนะครับ ตามหาผู้หญิง EP 2
Remember me, motherfucker? Did you miss me, baby?
เอาละผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปเนี้ยผมคิดว่าคนดูมันต้องเยอะแน่ๆได้แบบอาจจะกระจายข่าวสารนิดนึงนะผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะผมก็ขอทำคลิปวันเว้นวันก็แล้วกันนะครับ ในเนื่องจากผมจะได้มีเวลาไปหามีมแบบใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันมั่งนะครับ ไม่ใช่แบบก็ขอเป็นลงวันเว้นวันก็แล้วกันนะครับนะ พูดตรงนี้เลยนะครับ วันเว้นวันนะครับ ถ้าวันไหนวันดีที่แบบผมอารมณ์ดีนะผมอาจจะไลฟ์ก็ได้นะครับนะโอเคเข้าใจตามนี้เนาะเอาล่ะ ในวันนี้เนี่ยก็ จะเจอผู้หญิงหรือเปล่าก็ 50-50 ละกันนะสำหรับเปอร์เซ็นต์ที่จะเจออันนะ แน่นอนนะครับ เข้าคลิปมาต้องไปซื้อผลไม้ไปแจกผู้เล่นมาอยู่แล้วนะ นิสัยเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> สไปฟูด อิวสติงกี้ยา บาย เดี๋ยวนะ ช่องแชทมันคุยอะไรกันน่ะ นายมีครอบครัวเหรออาจจะ โอ้แย่ละ ฉายายังไม่ได้ปิดเลย โอ้โห โง่จริงๆไอตัวมันฝรั่งเนี่ย เขาแบบ เทรดกันนะ โอ้โหยังก็เล่นหุ้น ใจเสร็จอยู่เกาะหิมะ หิมะ หิม <laughs> อะไรเนี่ย What the fuck ซูชิเหรอซูชิปลา อ๋อนึกว่าซูชิปลา เห็นเป็นศพอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว ไม่ไปเกิดใหม่สักที โอ้มังกร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยิงลำแสงได้ด้วยเหรอไม่เคยเจอไม่เคยเจอครั้งแรกในชีวิตเพิ่งเคยเห็น What the fuck มันสร้างอย่างนี้เลยเหรอมัน stamina ไม่หมดเหรอ เฮ้ยวันนี้ ไปด้วยไปด้วยเราจะไปสวรรค์นายจะไปสวรรค์เหรอโอเคไปด้วยไปด้วยไปด้วย สงสัยคนนี้เขาเบื่อโลกนะเบื่อโลกนี้โลกนี้แบบอยู่ยาก เขาก็เลยแบบไปสวรรค์ดีกว่า เอ้ยไปได้เหรอไปด้วยไปด้วย เอ้ย ไปด้วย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 เอ้ย อ้า ตกน้ำทะเลด้วยนะ โคตรแย่เลย ไปแล้ว น้องคงไปสวรรค์แล้วไม่ลงมาแล้ว เซิร์ฟนี้ไม่มีผู้หญิงแย่มากเลย ด้วยความไว ใส่ยังไงนะ อย่าหวังเลยนะข้าวแค่ 15,000 เนี่ยไม่ให้หรอกนะ <laughs> ไม่น่ามีครับโอ้ใจเสียเป็นคำตอบที่สิ้นหวังที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยนะ แสดงว่านายก็กำลังตามหาอยู่สิท่า <laughs> น่าจะ โอเค15 เยียนายทำให้ฉันน่าจะไม่มีโอ้โหความหวัง ละลายหายไปไอ้ขี้หมาเอ้ย ไอ้เดี๋ยวดีครับพี่ LAZLO หายตัว ไอ้ อิวคุงโอ้ยโอ้ ผลปีศาจเกิด เลมิซี่เลมิซี่เลมิซี่ อู้ดาร์ก อู้ ได้อยู่นะก็เอาไว้แบบสำหรับผู้เล่นใหม่ไงท่านผู้ชม แบ่ง มีการแบ่งแบบคือตัวเองมีเยอะไง ก็เลยแบ่งให้ชาวบ้านชาวช่องเขาในช่องแชทนะครับนะ ไม่เอาไปเลย <laughs> เอ๊ะรู้สึกว่าจะมีคนแบบมือใหม่ฟาร์มอยู่ตรงนี้นะ หายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ นายไปไหนนายจะขึ้นไปทำไมไม่เข้าใจ ชื่ออะไร เฮ้ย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 จะฟันโปเตโต้เกินนะ โอ้เขาได้ผลสไปซ์อ่ะโอ้ไม่นะ ขอโทษ ขอโทษไรโอ้มันเตียนไม่เข้าอยู่แล้วไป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 คนไทยด้วยกินเลย อร่อยมาก โว้โว้โว้ผู้มีครอบครัว Jesus Christ เซิร์ฟนี้ข้าน้อยมั่นใจมากคนไทยอยู่เต็มเปี่ยมเลยไม่ว่าจะเป็นข้าหัวที่
Baba Booey.
นี่ไง นันทกร นันทกร ชื่อที่จะบ่งบอกว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะ นันทกรนะ ผมว่าไม่น่าใช่แต่อาจจะเป็นไปได้นะ60 60 40ก็แล้วกัน โหโคตรแก่เลยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยง่วง ไปหลับก่อนไหมค่อยมาเช็คอีกที นี่ไงผู้หญิงจ๋าเลยเนะี่ย
ฮะ
<laughs> ไอ้อย่าไปดูถูกเขานะสไปอีกแกเมื่อวานก็สไปวันนี้ก็สไป อะไรนักหนาเนี่ย <laughs> เศร้าแซด ไม่น่ามีโอ้โหแซดเลย นายเป็นคนทำความหวังของฉันพัง โอ้มีคน <laughs> มีคนทิ้งหัวสปิน <laughs> หัวสปริงว่ะนายไม่ควรทิ้งในที่แบบนี้ดิโอ้โหไม่ดีไม่ดีนี่ต้องทิ้งลงทะเล <laughs> เปิดนี้ก่อนก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับนะ อู้เฟรมเหรอ ก็ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวเราเอาไปให้แบบโอ้โหค่าหัวน้อยจัดเลย Jesus Christ Brother you this is Rokia you this and yummy yes good for you brother ไอเดี๋ยวนะ <laughs> เป็นงานเอาผลไฟดับเบิลผลไฟไง ช่างเถอะให้เขาไปละ ไม่มีครับเซิร์ฟนี้โอ้โห เอาเฮ้ยทำไมไอ้นี่ไม่มีโปรไฟล์ไว้นะเฮ้ยผีเหรอวัด คนอื่นเขามีหมดแต่ไอ้นี่ไม่มี นี่ไงเฟรมเดี๋ยวเราดูก่อนว่าผู้หญิงจริงว่าถ้าผู้หญิงจริงต้องมีหัวเข่าสีชมพูนะครับโอเคไม่มี <laughs> มีสลาม อ่าฮะผม ชุดโอเคได้เวลาสุภาพครับ <laughs> ไม่อ่ะเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผู้หญิง ยากแฮะยากว้า <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมผมขออ่านช่องแชทดีๆนะ <coughs> ขอผลหน่วยค่ะ ขอผลหน่อยครับหน่วยครับ Jesus ฮ่าฮ่า โอ้ อะไรวะเนี่ย
ขอผลหน่อยผลอะไรก็ได้ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอใช้คำว่าคะเนี่ย เป็นผู้หญิงจริงเหรออยู่เกาะกลางพาไปเอาผ้าคลุมหน่อยทำไมเราทุกรอบไม่ได้อ่ะทำไมเราไม่เคยได้เหมือนคนอื่นบ้างนะ <laughs> What the fuck is this server อย่างนี้ ไอ้คุยหาเองไม่เป็นหรอจะมาลาดคนอื่นไอ้คุย <laughs> Jesus เฮ้ยไม่มีจริงๆอ่ะวันนี้ไม่เจอเลยท่านผู้ชมโอ้แย่แย่ บูดมาก so bad ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับนะขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับก็ภารกิจยังไม่สำเร็จแล้วก็ยังไม่ได้พลาดนะครับนะถ้าพลาดต้องแบบโดนด่าแบบยังไงไอ้โรคจิต จากผู้หญิงโดยตรงนะครับนะ ถ้าแบบนี้ผมก็แบบชิวๆอะยังหาทำ EP 3 ได้อยู่นะครับ EP 3 เนี่ยผมขอสัก 2,000 ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชม2,000 ไลค์นะครับ <laughs> ขอจะเยอะเกินไปบอกว่าท่านผู้ชมโอเคเอาละไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับยังไงผมก็มาทำ EP 3 ให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่แล้วแหละนะครับบ๊ายบายจ้า